ดีใจ กลับมาใส่ชุดเก่าได้แล้ว กลับมาใส่ชุดจากเสื้อเสื้อจากอัลบั้มชุดแรก ตอน สิบสี่อ่ะสิบห้า เธอได้เลย แล้วก็ตอนนี้คือสไตลิสต์ที่ทำเสื้อผ้าให้ที่ทำมาตั้งแต่อัลบั้ม I Believe Gem Rising มาวัดตัวก็บอกว่าไซส์เดิมแล้วนะไซส์เดิมแล้ว เอวตอนนี้ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าค่ะ สู้ตายค่ะ ได้อีก ได้อีกถามว่าทานถามว่าทานได้อีกนะ แต่จริงๆนะถามว่า happy หรือยัง แต่จริง ๆ จะบอกว่าตอนแรกเลยก็ไม่ได้คิดไม่ได้คิดว่าอยากจะลดน้ำหนักอีก เพราะว่าก็รู้สึกว่าเออก็ค่อนข้างอิ่มตัวแล้วกับการอยู่ในวงการตรงนี้ แล้วก็แบบคิดว่าเออแล้วก็ร้องเพลงไปอะไรไป แต่ว่าด้วยปัญหาของสุขภาพที่มันมันค่อนข้างรุมเร้า เพราะถ้าเกิดว่าจำกันได้เนี่ย เมื่อตอนต้นปีที่แล้วนู่นเลยอ่ะทาได้ลดไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วก็ชูดขึ้นมาแบบแบบแบบที่ทุกคนก็ตกใจว่าเป็นอะไรก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอกค่ะไม่สบายหนักมาก แล้วก็บอกกับตัวเองว่าจะจะไม่กลับไปอยู่จุดนั้นน่ะ อีกแล้วแล้วก็แล้วก็มันเกือบตายอะค่ะมันเกือบตายแล้วมันก็ทรมาน เพราะว่าเออจะทำจะเดินเหินจะอะไร แล้วลูกเราก็ยังแบบยังเด็กหนึ่งก็อยากอยู่กับลูกนานๆด้วย อย่างที่สองก็รู้สึกว่า เดี๋ยวจะตามนางไม่ทัน ตอนนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงนะ เธอจะวิ่งไปไหนตามเธอทันนะยะไม่ได้คุยอะไรกับใครเลย ใครอยากจีบจีบได้นะคะ ก็เปิดแต่ว่าก็เรื่องเยอะนิดนึงนะบอกก่อน เพราะว่าก็ก็ผ่านมาเยอะแล้วแล้วก็แล้วก็วันนี้ก็วันนี้ก็ introvert มากแล้วมีมีความสุขกับตัวเองมากแล้ว ไม่ได้ต้องพึ่งพาเอ่อหาเงินให้กับตัวเองก่อนดีกว่า แล้วฉะนั้นจะมีผู้ชายสักกี่คนก็คงจะมีได้มั้ง
ถ้าถ้ายังไงเออคนที่เข้ามา
แต่เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงลูกเลี้ยงตัวเองให้ได้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยค่อยว่ากัน เออเออเออจะแทรกตัวเข้ามาได้หรือเปล่าเท่านั้นแหละ คือเราก็เคยมีคนคุยด้วยแหละ แต่เขาก็คือแบบคุยกับใครอ่ะ เอออะไรอะทำไมหม่ามี้ดูแบบว่าหม่ามี้ก็ดูม้วนไปม้วนมาเนอะอะไรอย่างเงี้ย เออดูแบบ you look like you เขินนะ you shy อะไรเงี้ยบอกว่าก็ไม่มีอะไรก็เหมือนเลไง เวลาเลคุยกับเพื่อนผู้หญิงอย่างงี้โรงเรียนแล้วก็แซวนางไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาก็พูดขึ้นมาบอกว่า แล้วแล้วเออเขาเขาอายุมากไหมเขาเป็นยังไงมาเขาก็ถามนะถามรายละเอียดอะไรเงี้ยบอกเราก็บอกลูกบอกว่าอ๋อก็แล้วถ้าเด็กเลเลรู้สึกยังไงอ้าวมันไม่ได้ด้วยเหรอเขาบอกอ้าวมันไม่ได้ด้วยเหรอบอกว่า คือโดยมากเวลาผู้หญิงอ่ะมีแฟนผู้ชายเด็กมากๆอ่ะเขาก็จะบอกว่าเออแบบกินเด็กอะไรเงี้ยมันเป็นคำว่ากินเด็กอะไรเงี้ยอ้าวแล้วเวลาผู้ชายกินกินผู้หญิงที่เด็กกว่าแล้วมันกินเด็กเหมือนกันไหมอะไรเงี้ยเออมันก็มันก็จริงของเขาที่เขาพูดอะไรเงี้ยก็ก็ก็เลยรู้สึกว่าไม่ไม่ได้เป็นปัญหา เพราะว่าตัวเขาเองเหมือนเขาตราบใดที่เห็นว่าทาแบบ happy มีความสุขแต่ว่า ตอนนี้ไม่ได้มีความสุขเลย happy กับผู้ชายคนไหนอะมีความสุขกับแล้วก็ happy กับลูกชายของตัวเองใช่